Dot Property Thailand Award 2024 มอบรางวัลอันทรงเกียรติแก่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย เรียกได้ว่าจัดงานสุดยิ่งใหญ่ค่ะ ถือเป็นการรวมตัวกันของคนในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ โดยล่าสุด Dot Property ได้จัดงานอันทรงเกียรติงาน Dot Property Thailand Award 2024 มอบรางวัลอันทรงเกียรติทรงคุณค่าเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คนในแวดวงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันค่ะ ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณอดัมซัตคลิฟผู้อำนวยการ Dot Property Group ภายในงานมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 350 คน โดยในปีนี้ค่ะ ผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการสร้างมาตรฐานใหม่ค่ะสำหรับความเป็นเลิศและนวัตกรรมในตลาดอสังหาริมทรัพย์ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของบริษัทที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้กันค่ะ ภายในงานยังได้ตู่ภพธรค่ะ มาร่วมร้องเพลงสร้างสีสันภายในงาน โดยรางวัลที่สำคัญที่สุดของงานคือ Developer of the Year 2024 มอบให้แก่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชน ด้วยความทุ่มเทในการสร้างบ้านที่มีความคุ้มค่าสูง โดยโครงการของพฤกษาที่ได้รับรางวัลคือ The Plant บางนากม 5 ศรีนครินทร์รายการตลาดวิเคราะห์ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัทองค์กรที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าในครั้งนี้ด้วยค่ะ
We're back for another Dot Property Thailand Awards. This year is bigger than ever. We're celebrating all of the projects across Thailand that we're naming as the best and recommending to all of our users across the Dot Property platform. It's our highlight of the year. It's welcoming all of the developers from across Thailand. We've got Bangkok, Pattaya, Hua Hin, Khao Yai, Chiang Mai, and Koh Samui represented here today. And we're looking forward, following the Thailand event, to our grand final, which we'll host back in Bangkok on the December the 12th at the Four Seasons here. The big highlight for tonight is always our Developer of the Year title. This year we've awarded it to Pruksa Real Estate, one of the largest, most established developers here in Thailand. We want to celebrate their dedication to their customers and all that they do around luxury living. So after the Thailand event, we'll be taking the awards around Southeast Asia as usual. Next month we have Vietnam and Philippines, and then we round up with our grand final, which we're going to host back in Bangkok in December.
สีลมเอจได้รับรางวัล Best Urban Lifestyle นะครับจาก Dot Property Award ก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะครับที่ทางคณะกรรมการของ Dot Property Award นะครับให้รางวัลกับทางสีลมเอจนะครับเราเชื่อมั่นว่าเราจะพัฒนาโครงการนะครับให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่นะครับและที่สำคัญก็จะตอบเจตนารมณ์ของบริษัทในการสร้างสรรค์พื้นที่สร้างประสบการณ์ที่ดีคงอยู่ ต้องบอกว่าบริษัท Frasers Property นะครับเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครบวงจรนะครับเรามีพัฒนาทางที่อยู่อาศัยนะครับทางอุตสาหกรรมทำ warehouse ทำโรงงานให้เช่านะครับแล้วฝั่ง commercial นะครับที่ทำโครงการออฟฟิศ retail แล้วก็ mixed use ต่างๆนะครับขอบคุณทางกรรมการอีกครั้งนะครับที่คัดเลือกบริษัทเรานะครับโครงการสีลมเอจได้รับรางวัล Urban Lifestyle นะครับ The Best Lifestyle ในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งนะฮะที่สำคัญขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะครับที่สามารถสร้างสรรค์ โครงการที่ดีนะครับสำหรับประเทศไทยของเราขอบคุณครับ
วันนี้นะครับเราได้รับรางวัลถึง 2 รางวัลนะครับรางวัลแรกก็คือ Best Housing Development นะครับแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือ Developer of the Year ปี 2024 นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง Dot Property นะครับที่ได้พิจารณาและก็มอบรางวัลนี้ให้กับเรานะครับบริษัทพฤกษาเองเนี่ยมีการก่อสร้างมายาวนานถึง 31 ปีนะครับแล้วก็ มี Purpose ในการใส่ใจเพื่อทั้งชีวิตสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ชุมชนของเรานะครับ พูดง่ายๆก็คือ live well stay well นะครับด้วยแนวคิดอันนี้เองเนี่ยเราก็นำมาพัฒนาโครงการนะครับแล้วก็ต่อยอดกับธุรกิจของบริษัทพฤกษาที่มีแตกแขนงออกไปไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านพยาบาลนะครับธุรกิจการก่อสร้างแล้วก็ Precast จนได้พัฒนาโครงการนะครับเป็นที่ พอใจแล้วก็ถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการทำให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้ครับแน่นอนครับเรารู้สึกภาคภูมิใจมากแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณนะครับก็จะนำรางวัลอันทรงเกียรติเนี่ยไปต่อยอดนะครับในการพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุขสมกับคำที่ว่าเราไม่ได้ขายแค่ที่อยู่อาศัยแต่เราขายการอยู่อาศัยครับ